สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้เขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เรื่องคุณครูโดนถูกแกล้งไปรับชมกันเลย วันนี้นักเรียนมาสายจังเลย เบื่อโห ไปนั่งทำงานดีกว่า นี่เธอฉันขอลอกงานหน่อยได้ไหม ได้สิ ลอกงานฉันเลย ลอกงานฉันเลยน่ะ ลอกงานฉันเลยแหละ ไปลอกงานฉัน ไป ไปสอนเด็กก่อน ฉันต้องไปสอนเด็กก่อนดีกว่า นักเรียนจ๊ะ วันนี้ครูมีกิจกรรมอะไรให้ทำนะจ๊ะ หวังว่าจะทำได้ดีนะจ๊ะ ครูบ้าอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็ตีคุณครูแน่ ทำงานให้ครบจ้าเด็กหญิงมันนี่ <coughs> เอวา หนูทำงานที่เสร็จค่ะ มันนี่ค่ะ ทำไมวันนี้ถึงหนูทำงานช้าจังเลยคะ เจนนี่ วันนี้หนูทำงานเร็วจังเลยค่ะ มัมมี่ วันนี้หนูทำงานช้ามากเลยค่ะ จารี่ วันนี้หนูทำงานเร็ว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 มากเลยค่ะ หนูทำงานช้า แล้วทำไมถึงหนูทำงานช้าคะ เมื่อวานหนูยังทำงาน เร็วเร็วอยู่เลยนะคะ เอ้าเราเราเพื่อนลาป่วยไปหนึ่งคน ครูอย่าคิดมากเลยแน่ เดี๋ยวครูทำงานก่อนนะจ๊ะ ได้คะแนนด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ครูบอกแล้วว่าเมื่อกี้อย่าเสียงดังเข้าใจไหม ไม่ได้ยินใช่ไหมคะนักเรียน เบ้อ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 ไม่ได้ยินค่ะ ไม่ได้ยินค่ะ ไม่ได้ยินค่ะ โห เด็กห้องนี้ไม่มีมารยาทเลย การมะยมก็ไม่มี และที่ไหนมีไม้ล่ะโรงเรียนเนี้ย อ้าว ไปไหนกันหมดเนี่ย ขอปีนเครื่องบินไปก็กัน คิตตี้ วันนี้เธอเป็น วันนี้เธอ วันนี้เธอสอนดีไหมล่ะ โอ้วันนี้ฉันไม่ได้สอนเลยอ่ะ ทำไมหรอคิตตี้ฉันสอนไปแล้วนะจ๊ะ ฉันสอนไปแล้วเด็กดังมาก ตีสามอะ กลับบ้านดีกว่า วันนี้มีเรียนออนไลน์กับเด็กๆด้วยนี่ เด็กๆไม่ยอมทำงาน อ้าวนักเรียนทำงานเดี๋ยวนี้ค่ะ เอามาส่งครูเดี๋ยวนี้นะคะ สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้บ๊ายบาย เมื่อฉันเดินถูกเมื่อคุณครู สวัสดีทุกคนด้วยนะวัน สวัสดีทุกคนด้วยนะ